สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะ ค่ะ มาดูอ่านาตาชาญนะคะ นาตาชาญนะคะ ตอนนั้นนะคะ ดูสิคะ พอนาตาชาญดำเสร็จข้าวเขียวสวยสวยค่ะ นาตาชาญข้าวสวยมากมากเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้โหหญ้าก็ไม่มีเลยนะคะ ที่ว่าจะถอนหญ้าก็ไม่มีหญ้าเลยนะคะ สวยจริง ๆนะคะ นาตาชาญนะคะ ข้าวสวยงามมาก คงจะได้ข้าวเยอะนะคะ ปีนี้นะคะ เรามาเดินดูรอบนาตาชาญนะคะ วันนี้ย่าหนิงมา โอ้โห มาที่นาตาชาญนะคะ อ่าค่ะ ก็นี่ค่ะวิวที่นาตาชาญนะคะ สวยมากๆเลยสวยมากจริง ๆ ค่ะ ฝั่งนู้นก็เป็นสวนกล้วยก็ปลูกขึ้น ปลูกขึ้นที่หลังตีนภูนะคะ ตีนภูเขานะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้คือหอคอยตาชาญที่จะนั่งไลฟ์สดอยู่ตรงนี้นะคะ นี่คือหอคอยตาชาญนะคะ ตรงนี้ก็คือ หอคอยตาชาญข้างหน้าก็จะเป็นอะไรเนาะ ต่ำต่ำมากนะข้างอ่าเสาต่ำมากนะคะ ด้านหน้า ด้านหลังสูงเสาเอ้าตาชาญจะออกแบบยังไงนะคะ นี่ก็แปลกอยู่นะคะ จะออกแบบ ถ้าด้านหน้าต่ำ ก็เป็นหลังคาปกตรงนู้นย่าหนิงคิดไม่ออกเลย มันก็ไม่เห็นวิวสิเนาะ ถ้าเป็นออกด้านข้างมันจะข้างหน้าปล่อยโล่งเนาะก็จะเห็นวิวนะคะ อ่าตาชาญจะทำยังไงเนาะยังคิดไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามดูกันนะคะ อ่า ตอนนี้เราไปดูน้าแตตัดหญ้านะคะ น้าแตตัดหญ้าคะนานะคะ อ่า ตามไปดูแล้วมาดูเลาะดู อ่า นาตาชาญนะคะตาชาญเป็นคนขยันมากค่ะ มีทั้งสระปลา มีทั้งกล้วย มีทั้งคอกวัว คอกวัวจะมีสองคอกนะคะนู่นค่ะมูลวัวก็ทำเป็นกระสอบกระสอบ ใส่กระสอบกระสอบไว้เพื่อจะไปทำการเกษตรนะคะ มูลมูลวัวนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลงไปดูน้าแตตัดหญ้าก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ ตัดหญ้าคะนานะคะอ๋อน้าแตก็ขยันจริงๆนะคะ น้าแตขยันมากนะคะ ตัดหญ้าคะนานะคะ สาวนวลกกอกก็มาถ่ายคลิปเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ สาวนวลกกอกนะคะ เป็นไงแล้วก็อย่าลืมติดตามกดไลค์ให้สาวนวลกกอกด้วยนะคะ พรุ่งนี้ถ้าสาวนวลกกอกได้พันซับนะคะ เราจะมีการลำนะคะ เราจะมีการลำถวายเท้าคำเงินของน้าแตนะคะ แล้วก็จะนวดฟรีให้กับ คนที่มานาน้าแตนะคะ รอคิวนวดกันอยู่ก็คืออ่าตาชาญยายสมควร ย่าหนิง ย่าอาชิ แม่มะตอยน้าตายน้าเสริม น้าแตนะคะ รอคิวที่จะนวด ถ้าสาวนวลกกอกได้พันซับนะคะ จะนวดให้ฟรีแล้วก็จะรำถวายเท้าคำเงินนะคะ ค่ะ สาวนวลกกอกคนนี้เป็นคนบ้านกกอกค่ะ เป็นหมอนไปเรียนนวดนะคะ ไปเรียนนวดมาแล้วก็ไปนวดที่ต่างประเทศมาสี่ประเทศนะคะ พอติดโรคระบาดนะคะ สาวนวลก็เลยกลับมาบ้านนะคะ ไม่มีงานนะคะ ตกงานนะคะ ตกงานนวดก็เลยกลับมาบ้านนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาบ้านมาทำยูทูบเบอร์นะคะ ตอนนี้ก็มีคนติดตามอยู่อ่าห้าร้อยแปดสิบคนนะคะ พรุ่งนี้จะดันให้สาวนวลถึงพัน sub พวกเราจะได้นวดฟรีนะคะ นี่นะคะ เราก็มาดูน้าแตตัดตัดสวนหวายนะคะอ๋อน้าแตทำสวนหวายอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ คือสวนหวายน้าแตค่ะ ดูสิคะ โอ้สวนหวายน้าแตนะคะโอ้โหน้าแตจะมีทุกอย่างนะคะอ้าวถึงครบ
ก่อนเฮ้ยของค่อยนะ
กี่นาทีแปดแล้วเหรออ้าวทำไมถึงเร็วขนาดนั้น
เออ เอาค่อยถ่ายก่อนเจ้าอีก
ของฉันเพิ่งได้หกสี่นาทีเลย
แล้วเจ้าก็ไปยืนถ่ายอะไรก็ไม่รู้จะพุ่นนะ
อ๋อถ่ายวิวถ่ายวิวนา
เราจะไปเอาภูหลวงไหม
ไป
เออถ่ายค่อยเสร็จแล้วก็จะไปเถอะไม่ต้องเอานานคลิปนะเอาแปดนาที
จ้าค่อยก็ได้สี่นาทีแล้วเดี๋ยวอีกสี่นาที
โอเคโอเคอีกสี่นาที
จ้า ไปรอค่อยเด้อ ค่ะ ค่อยจะถ่ายตรงนี้ก่อน แล้วจะไปดูภูหลวง วัดภูหลวงนะคะนะเตอมาดูนะเตตัดหญ้าก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ ตัดหญ้าสวนหวายของน้าแตนะคะ โอ้โหนะคะ สวนหวายหวายก็สวยสวยนะคะ นี่ค่ะน้าแตขยันจริงๆนะคะ ทั้งสวนกล้วยนี่ค่ะ และสวนกล้วยผสมผสานด้วยกับสวนหวายนะคะ พอปลูกกล้วยข้างบนนะคะ ข้างล่างนี้ก็จะไม่ให้ว่างนะคะ จะปลูกปลูกหวายแซมนะคะ โอ้นี่ค่ะ ความคิดของน้าแตคือผลงานจากการเกษตรได้อย่างดีมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นการตัดหญ้านะคะ มีฝีมือด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตัดละเอียดนะคะ นี่นะคะ มีฝีมือในการตัดหญ้าด้วยนะคะอืมโอ้โห ปีกล้วยเห็นไหมคะ ปีกล้วยแต่ละปีเยอะมากนะคะนี่ปีกล้วยของตาชาญนะคะ โอ้โห ปีกล้วยนี้ใช้ทำอะไรนะคะ ใช้ทำเป็นน้ำตับเรียกว่ามั่มนะคะ ค่ะ อ่าทำใส่มั่มนะคะ จะทำใส่มั่มคือปีกล้วยนะคะนี่ค่ะ มั่มน้ำตับนะคะนี่เป็นน้ำตับหมู น้ำตับ อ่า แล้วก็เอาแต่ตับค่ะ เอาตับหมูตับ เอาตับอย่างเดียวนะคะ มาทำสับนะคะ แล้วก็เอามาเอาปีกล้วยนะคะ เวลาเราจะแปลงนะคะ แล้วก็เอาปีกล้วยมานะคะ มามาแปลงนะคะ ต่อไปย่าหนิงก็จะทำอ่าคลิปน้ำตับให้ดูอยู่นะคะนี่ค่ะมาดูสวนสวนหวายน้าแตนะคะ โอ้โหนะคะ สวยมากเลยนะคะ แล้วก็มาดูนานะคะ ทุ่งนาน้าแตนะคะ ทุ่งนาตาชาญนะคะ ตอนนั้นข้าวที่ดำนะคะ ตอนนี้คือข้าวสวยมากค่ะ แล้วก็วิวนะคะ วิวของนาน้าแตนาตาชาญนะคะ สวยมากเลยนะคะนี่ค่ะ ถึงตาชาญที่จะทำอ่าที่ดูวิวนะคะ นี่นะคะ โอ้โห สวยงามจริงๆนะคะ เอฟ ซี นะคะ ค่ะ นี่นะคะ ทั้งข้าวเขียวสวยข้าวก็สวยมากมากนะคะ นี่ค่ะ ทำไมเนาะถึงว่าถึงได้ข้าวสวยขนาดนี้นะคะโอ้สวยทุกไร่ทุกที่เลยนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ ข้าวนะคะ น้ำก็อุดมสมบูรณ์นะคะ นี่ค่ะ น้ำก็อุดมสมบูรณ์นะคะ น้ำใสสะอาดอุดมสมบูรณ์เลยนะคะ น้ำไหลมาจากภูเขานะคะ ลงมาสู่เป็นทุ่งนานะคะค่ะชาวภูเขาก็ไม่ได้ว่าจะ ไม่มีข้าวกินนะคะ ชาวภูเขานะข้าวเยอะแยะนะคะ เห็นไหมทุ่งนาของน้าแตทุ่งนาของตาชาญนะคะ นี่ค่ะ ได้ข้าวเยอะมากนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะน้าแตตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าที่สวนหวายค่ะ หวายก็สวยงามมากๆเลยนะคะ นะคะ เป็นคนนี่แหละคือคนขยันนะคะ ขยันมากๆจริงๆนะคะ ค่ะ ขยันทำ เห็นไหมคะ มีทั้งหนู มีทั้งเป็ด ให้อาหารเป็ดแล้ว อ่า พอสีข้าวแล้วตอนนะคะ ให้อาหารเป็ด ให้อาหารไก่ แล้วก็มาตัดหญ้านะคะ คนขยันแบบนี้ไม่อดตายนะคะ มีแต่จะรุ่งรวยนะคะ มีแต่จะรุ่งนะคะดูสิค่ะ ขยันจริงๆนะคะ ถึงจะโรคระบาดก็มีความขยันขนาดนี้นะคะ ไม่ได้กลัวอะไรเลยนะคะนี่ค่ะ โอ้นี่นะคะ สวนหวายอะไรที่สวยขนาดนี้นะคะ เห็นไหมคะหวายนะคะ ค่ะ ข้างบนก็เป็นสวนกล้วย ข้างล่างก็เป็นสวนหวายนะคะ พื้นที่จะไม่มีการเสียเลยนะคะ ค่ะ พื้นที่จะไม่มีการเสียว่างเปล่าเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะงั้นคลิปนี้เราพอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ